เทพศูนย์หนึ่งศูนย์ ปฏิทินยุคหินใหม่ Stonehenge ห้าพัน ปีก่อน ความลับของภาษาไทยอังกฤษบาลีตอนที่สิบ Stonehenge อายุ ห้าพัน ปี มาจากภาษาบาลีเสลาโตรณะอุณตะ แปลว่าเสาระเนียดหินที่ยกขึ้นแล้ว หมู่บ้านใกล้สโตนเฮนจ์ที่สุดชื่ออัมเมสบุรี มีคนอาศัยอยู่ตั้งแต่ แปดพันแปดร้อยยี่สิบ ปีก่อนสามัญกาล มาจากชื่อคนโรมัน แอมโบรเซียส ซึ่งน่าจะมาจากภาษาบาลีอัมโพราสิ แปลว่าประชุมแห่งน้ำ ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเอวอน มาจากภาษาเซลติกอาโบนา ซึ่งมาจากภาษาบาลีอาปกา แปลว่าแม่น้ำ หรือมาจากอาปาทะ แปลว่าคลอง เพราะดูมีสาขาที่เกิดจากการขุดมากมาย เมืองใกล้ที่สุดชื่อซาลิสเบอรี มาจากภาษาบาลีเสเลสิกะบุรี แปลว่าเมืองเสาหิน มีเสาหินคล้ายสโตนเฮนจ์ที่อาร์เมเนีย ชื่อคาราฮุนช์ น่าจะมาจากภาษาบาลีคาระอุญชะ แปลว่าเสาหินบอกเวลาสะสมเสบียง สโตนเฮนจ์อาจแผลงมาจาก สโตนฮุนช์ หรือศิลาอุญชะ แปลว่าเสาหินบอกเวลาสะสมเสบียงเหมือนกัน คาราฮุนช์อยู่ไม่ไกลจากอุกตาสาร ที่มีปฏิทินยุคหินเก่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี สโตนเฮนจ์ตั้งอยู่ที่ละติจูด ห้าสิบเอ็ด องศาเหนือ ทำให้สุรสถิตแยกจากทิศตะวันออกไปทางทิศเหนือและใต้ สามสิบเก้าจุดสามสอง องศา วงกลมสีขาวเป็นเครื่องหมายของหลุมออเบรที่ สองถึงสิบสอง และ ห้าสิบหก ลากเส้นจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกผ่านแท่นบูชาอัลตาร์เส้นนี้ผ่านหลุมออเบรหกด้วย ลากเส้นทำมุมลบสามสิบเก้าองศาและบวกสามสิบเก้าองศา ผ่านหลุมออเบรที่ห้าสิบหกและสิบสอง ปรากฏว่าเส้นทั้งสามมาตัดที่จุดเดียวกัน ตั้งชื่อว่า ตำแหน่งผู้สังเกตการณ์ เส้นลบสามสิบเก้าองศา เฉียดฮิลสโตน ชี้ไปที่จุดคิมหันตะสุรสถิต เส้นบวกสามสิบเก้าองศา ชี้ไปที่จุดเหมันตะสุรสถิต เส้นตะวันตกตะวันออก ชี้ไปที่จุดวิสุวัตทั้งสอง ลากเส้นทำมุมลบยี่สิบหก ลบสิบสาม บวกสิบสามและบวกยี่สิบหกองศา กับเส้น ตะวันตกตะวันออก ผ่านตำแหน่งผู้สังเกตการณ์ ปรากฏว่า เส้นทั้งสี่ ผ่านหลุมออเบร สอง สี่ แปด และสิบ ตามลำดับ นี่เป็นความบังเอิญหรือความตั้งใจของผู้สร้าง Stonehenge มีคนเชื่อว่า Stonehenge เป็นปฏิทินจันทรคติ แต่น่าจะเหมือนปฏิทินคงตัว มากกว่า แมทธิวและแรนกินสรุปว่า เป็นปฏิทินจันทรคติ ที่มีการตั้งต้นปีใหม่ ให้ตรงกับปฏิทินสุริยคติทุกปี ซึ่งน่าจะทำให้วันปีใหม่ไม่ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำ แต่ดูเหมือนจะเป็นปฏิทินคงตัว ที่วันอาทิตย์ จันทร์ อังคารและอื่นๆ ตรงกันทุกปีเสียมากกว่า สำหรับปฏิทินจันทรคติไทย ใช้วิธีเพิ่มเดือนแปดหลัง สองถึงสาม ปีครั้ง ที่ Stonehenge ใช้หลักว่า ถ้าเครื่องหมายขึ้นหนึ่งค่ำ ของเดือนเก้า อยู่เหนือเส้นวิษุวัต ให้เปลี่ยนเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง หมายความว่าเพิ่มจำนวนเดือนขึ้นอีกหนึ่งเดือน เป็นหนึ่งปีมีสิบสามเดือน เพื่อให้วันขึ้นหนึ่งค่ำจันทรคติอยู่หลังวันปีใหม่ สุริยคติเสมอ ปฏิทินสุริยคติที่ Stonehenge ยังใช้หลักการเดียวกับที่กูปะคะละ คือโทรปิกโสติกกำหนดด้วยตัวเลข สิตาระโสติกกำหนดด้วยเครื่องหมายราศีหรือรูปสัตว์ เวลาก่อสร้าง Stonehenge สามพัน ปีก่อนสามัญการ อยู่ในช่วงปีใหญ่พฤษภ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ ปีก่อนสามัญการ ดวงอาทิตย์จึงขึ้นพร้อมกลุ่มดาวพฤษภในวันวสันตวิสุวัต ขึ้นพร้อมกลุ่มดาวสิงห์ในวันคิมหันตะสุรสถิต ขึ้นพร้อมกลุ่มดาวพิจิกในวันศาสตร์วิสุวัต ขึ้นพร้อมกลุ่มดาวกุมในวันเหมันตะสุรสถิต มีความเป็นไปได้ที่จะมีภาพวาดกลุ่มดาวหรือสัญลักษณ์ราศี บนแผ่นไม้หรือแผ่นหนัง เหมือนบนพิณของเมืองเออ หรือบนเสาหินที่กูปะคะละ ที่ใช้ร่วมกับปฏิทิน Stonehenge แต่ได้สูญหายไปหมดแล้ว พินหัววัวของเมืองเออมีรูปสัตว์สิบสองราศีสำหรับสี่ฤดูเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนสามัญการ ทรงผมของกิลกาเมสเป็นรูปเครื่องหมายราศีเมษ วัวคือราศีพฤษภ วัวสองตัวคือราศีเมถุน ไหนมคือราศีกรกฎ สิงโตคือราศีสิงห์ หมาในคือราศีตุล ม้าหรือลาคือราศีธนู แพะคือราศีมังกร จอกเหล้าคือราศีกุม ราศีกันคือขาวัวที่ปาใส่หน้าอิสตา ราศีพิจิกคือรูปกลุ่มดาวพิจิกเล็กๆ หน้าขาวัวของพิน ยืนยันด้วยมนุษย์แมงป่องข้างล่าง ราศีมีนอาจจะเป็นไหปลาร้า โปรดสังเกตว่าก้อนหินสิบหกอยู่บนเส้นคิมหันตะสุรสถิต มีรูปหัวสิงห์ที่โคนก้อนหินสิบหกด้านสามเหลี่ยม มีรูปหัวมังกรอยู่ด้านสี่เหลี่ยม ก้อนหินสิบหกก้อนเดียว สามารถยืนยันได้ว่า ปฏิทินยุคหิน Stonehenge เป็นปฏิทินสำหรับปีใหญ่พฤษภ เพราะคิมหันตะสุรสถิต อยู่ในกลุ่มดาวสิงห์ มีรอยสลักบนหินไทรลิทอน ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเก้า และ ห้าสิบแปด ถ้าแทนราศีหลักทั้งสี่ของปีใหญ่พฤษภ เมื่อ สามพัน ปีก่อนสามัญการก็น่าจะดี คือราศีพฤษภสิงห์พิจิกและกุม แต่รูปร่าง ดูแปลกๆไม่เหมือนนัก เมื่อพิจารณารอยสลักตัวแบ่งบนหินไทรตอน ห้าสิบสาม ปรากฏว่ามีส่วนประกอบของเครื่องหมายราศีเมษและพฤษภอยู่ อาจเป็นเพราะ Stonehenge ใช้จากปีใหญ่พฤษภถึงปีใหญ่เมษ ปีใหญ่พฤษภและเมษรวมกันอยู่ ในช่วง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อนสามัญการ ราศีกรกฎบางครั้งแทนด้วยน้ำนมหรือเต้านม รอยสลักดวงตาที่ซ่อนอยู่ บนหินไตรลิทอน ห้าสิบสอง ดูคล้ายเต้านมข้างซ้าย ส่วนขอบดูคล้ายราศีสิงห์กลับหัว รอยสลักเส้นขนานบนหินไทรลิตอน ห้าสิบเก้า ดูคล้ายรูปกลุ่มดาวพิจิก บนรอยจารึกหินอุกตาซา ซึ่งมีรูปคล้ายแมงป่องเล็กๆอยู่ข้างๆ เส้นขนานนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องหมายราศีตุลและพิจิก รอยสลัก สัญลักษณ์ที่หายไป บนหินไททอน ห้าสิบแปด มีรอยริ้วอยู่ข้างซ้าย คล้ายเครื่องหมายราศีกุม รอยสักนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องหมายราศีมังกรและกุม ผู้สังเกตการอาจใช้รอยสลักบนหินไตรทอน ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเก้า และ ห้าสิบแปด บอกสิ่งที่เห็นในปีใหญ่พฤษภ ช่วง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ ปีก่อนสามัญการ ย่ำรุ่งวันวสันตวิสุวัต เขาจะเห็นกลุ่มดาวเมษขึ้นมาก่อน ตามด้วยดวงอาทิตย์และกลุ่มดาวพฤษภ ย่ำรุ่งวันขิมหันตะสุรสถิต เขาจะเห็นกลุ่มดาวกรกฎ ขึ้นมาก่อน ตามด้วยดวงอาทิตย์และกลุ่มดาวสิงห์ ย่ำรุ่งวันศาสตร์วิศวัต เขาจะเห็นกลุ่มดาวตุลขึ้นมาก่อน ตามด้วยดวงอาทิตย์และกลุ่มดาวพิจิก ย่ำรุ่งวันเหมันตะสุรสถิต เขาจะเห็นกลุ่มดาวมังกรขึ้นมาก่อน ตามด้วยดวงอาทิตย์และกลุ่มดาวกุม แสดงว่า Stonehenge เป็นปฏิทินยุคหินใหม่ เมื่อ ห้าพัน ปีก่อน